ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็มาดูกล้วยไม้ป่ากันครับ กล้วยไม้ป่าเอื้องหมากนะครับ เอื้องหมาก ที่ผมได้ไปเอามาจากป่าแล้วมาปลูกใส่กระถางไว้แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ออกช่อดอกแล้วนะครับ นี่ครับ กล้วยไม้เอื้องหมากนะครับ เป็นกล้วยไม้อิงอาศัยนะครับ พบได้บนต้นไม้ใหญ่ ในป่าดิบชื้นนะครับ แล้วยังพบได้บนก้อนหินใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่ากล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ ชอบเกาะก้อนหินนะครับ เยอะมากเลยนะครับ แต่ละครั้งที่ผมไปป่าเนี่ยก็เห็นกล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ ชอบเกาะอยู่บนก้อนหินใหญ่ๆนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ปลูกง่ายนะครับ ทนร้อนทนแห้งแล้งได้ดีนะครับ ผมว่ากล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ ใครที่ไม่เคยปลูกกล้วยไม้มาก่อนก็ยังปลูกได้นะครับ เพราะว่าปลูกง่ายจริงๆครับ กล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ ชอบแสงแดดมากเลยนะครับ ถ้าท่านใดที่ปลูกก็ต้องไปปลูกที่ที่มีแสงแดดนะครับ หรือแสงแดดรำไรนะครับ ชอบแสงแดดเยอะมากเลยนะครับ คือเวลาผมไปเที่ยวป่าเนี่ยแต่ละครั้งที่ผมเจอ กล้วยไม้ชนิดนี้นะครับเขาจะชอบอยู่ที่ที่แบบแสงแดดเยอะๆนะครับ ก็อยู่ได้นะครับ หรือบางทีเขาจะชอบเกาะอยู่บนก้อนหินนะครับ ก้อนหินเนี่ยเวลาหน้าแล้งเนี่ยแบบร้อนมากเลยนะครับ ก็ยังอยู่ได้นะครับ กล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ วัสดุในการปลูกก็ใส่แต่กาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็เอากล้วยไม้มาวางไว้บนกาบมะพร้าวแบบนี้นะครับ ปลูกง่ายจริงๆครับ หัวของมันนะครับ ต้นของมันเนี่ยแบบแข็งมากเลยนะครับ แบบไม่นิ่มไม่นิ่มเหมือนไอ้พวกสิงโตนะครับ กล้วยไม้สิงโตนะครับ เป็นแข็งๆนะครับ ใบก็แข็งนะครับ ตอนนี้ก็บานแค่ช่อนี้ช่อเดียวนะครับ ส่วนกระถางนี้มีทั้งหมดมี3ช่อนะครับ นี่ครับยังไม่บานนะครับ นี่ก็อีกช่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับในป่าก็น่าจะออกดอกบานแล้วนะครับ ในป่าเนี่ย ก่อเขาใหญ่มากเลยนะครับ ยิ่งก่อใหญ่ๆนะครับ เวลาออกดอกมาแบบนี้นะครับ น่าจะสวยครับ เพราะว่าแต่ละก่อที่ผมเจอในป่าก็เป็นร้อยๆหัวเลยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าผมได้ไปป่า แล้วเจอกล้วยไม้ชนิดนี้ยังออกดอกอยู่ก็จะถ่ายมาให้ชมกันนะครับ นี่ดูสิครับ สวยแบบนึงนะครับ ช่อดอกเล็กๆน่ารักนะครับ แต่เสียดายที่ไม่มีกลิ่นนะครับ ถ้ามีกลิ่นด้วยก็ดีนะครับ กล้วยไม้ชนิดนี้ดอกคล้ายๆเอื้องสายเสริฐนะครับ เอื้องสายเสริฐนะครับ แต่อันนี้ช่อดอกสั้นนะครับ แต่กล้วยไม้เอื้องสายเสริฐเนี่ยจะหอมมากเลยนะครับ แต่นี้ไม่มีกลิ่นนะครับ ดูสิครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ